สวัสดีครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับผมอยู่ที่ สวน ของลุงนะครับซึ่งกำลังทำการ หยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะครับ ตรงนี้นะครับมีเนื้อที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ไร่ นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ปลูกฟักทองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าให้ผลผลิตดีนะครับได้ ฟักทองประมาณสิบห้าตันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทำการ เตรียมแปลงนะครับ ปลูกข้าวโพดต่อนะครับตอนนี้ลงสายน้ำหยดแล้วก็หยอดเมล็ด บางส่วนแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับในปีที่แล้วก็ปลูกข้าวโพดเช่นเดียวกันนะครับก็ ให้ผลผลิต เกือบไร่ละสองตันนะครับก็ถือว่า ถ้าเกิดในละแวก แถวนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ผลผลิตเยอะนะครับ มาดูปีนี้อีกทีนะ จะได้ผลผลิตเท่ากับหรือมากกว่าเหมือน ปีก่อนไหมครับ มาติดตามกันนะครับ
พอดีไปร่วมงานที่วัดนี่ครับ